สวัสดีครับ clip นี้เป็น clip สอนการใช้งาน Program Microsoft Excel เป็น Excel Basic อี พี สิบเอ็ด เรื่องของการใช้งานฟังก์ชัน if นะครับ ตัวฟังก์ชัน if เนี่ย เอ่อเป็นฟังก์ชันที่จะแสดง output ออกมาสอง สองเงื่อนไขตามเงื่อนไขนะครับ ถ้าหากว่าตรงเงื่อนไขก็แสดงค่าออกมาค่าหนึ่งนะครับ ถ้าไม่แสดงไม่ตรงตามเงื่อนไขก็แสดงออกมาค่าหนึ่งนะครับ ในในในอันแรกเนี่ยเราจะจะ สอนในส่วนของฟังก์ชัน if เบื้องต้นก็คือเพียงแค่ เพียงแค่แสดงค่าที่ตรงตามเงื่อนไขกับไม่ตรงตามเงื่อนไข เป็น ชั้นเดียวครับ เป็นเป็นฟังก์ชัน if ชั้นเดียวไม่ยังไม่มี หลายๆ output นะครับ เพียงแค่สอง output แค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัวลักษณะของตัวของ การใช้ฟังก์ชัน if นี่เป็นยังไง ตอนนี้ยังคงยังนึกภาพไม่ออกนะครับ ก่อนอื่นก็เรามาดูตัวนี้ก่อนครับ ดูตัวเงื่อนไขตัวที่จะกำหนดเงื่อนไขนะครับ ซึ่งมันจะเป็นเงื่อนไขทางคณิตศาสตร์นะครับ ก็จะมี ประมาณ หก ตัวนะครับ เท่าที่เห็นนะฮะ ก็คือจะมีเครื่องหมายเท่ากับมากกว่า น้อยกว่า มากกว่าหรือเท่ากับ หรือนะครับ หรือนั่นหมายถึงว่ามากกว่าก็ได้หรือเท่าหรือเท่ากับก็ได้ น้อยกว่าหรือเท่ากับ แล้วก็ไม่เท่ากับ หรือไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า มันใช้งานยังไง เรามาเริ่มเขียนฟังก์ชัน if กันเลยอันดับแรก เท่ากับ เท่ากับ if if ตัวใหญ่ตัวเล็กก็ได้นะครับ ภาษาอังกฤษ if ตัวนี้ นะครับ ผมเอาเท่ากับก่อนดีกว่าเท่ากับ ตัวนี้ เอฟ ดี ให้แสดงค่าเป็น yes no enter เอ่อผมเวลาที่เราทำ Excel นะครับ เราพยายามอย่าใส่ค่าที่เราต้องการจะอ้างอิงเข้าไปในสูตรนะครับ เราพยายามใส่ค่าไปในเซลล์เซลล์หนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ให้เขาอ้างอิงไปที่เซลล์เซลล์นั้นนะครับ มันจะทำให้เราสามารถมีปกตัวตัว Excel งาน Excel ที่เราทำจะมีความยืดหยุ่น และสามารถแก้ไขงานได้ง่ายนะครับ ไม่ต้องไปแก้ไขในสูตร อย่างกรณีอย่างนี้เราก็สมมติจะอ้างอิงตรงนี้ตรงนี้ตัวนี้สมมติว่าเป็นตัวเลขห้าสิบนะครับโอเคผมลองใส่ input เข้าไปนะครับ มาดู ถ้า คลิกตัวนี้ ถ้าตัว ยี่สิบ ตัวสีฟ้านี่ นะ เท่ากับตัวนี้ให้มันแสดง yes นะครับ เห็นไหมครับ ให้แสดงให้แสดง yes แต่ถ้าตรงตามเงื่อนไขให้ yes ถ้าไม่ตรงตามเงื่อนไขให้ no เห็นไหมครับ อันนี้กรณีนี้ถือว่าไม่ตรงตามเงื่อนไขนะครับ เพราะมันไม่เท่ากัน มันก็เลยแสดง no ถูกไหมครับ โอเค เดี๋ยวเราลองก๊อปมา ปึ๊บ ครับ จะพบว่ามีตรงที่ตรงตามเงื่อนไขตัวเดียว ก็คือตัวนี้ เพราะมันเท่ากันเท่ากับอยู่ตัวเดียวนะครับ มันเลยแสดงเงื่อนไขตาม yes ดูสูตรของเขานะครับ ห้าสิบ เท่ากับ ห้าสิบ จริงไหม ถ้าจริง yes เห็นไหมเขาแสดง yes ถ้าไม่จริง no ครับ ก็ทุกตัวก็แสดง no หมด ยกเว้นตัวที่เป็น ห้าสิบ เดี๋ยวเราลองมาใช้ตัวนี้ดูนะครับ ตัวมากกว่า เดี๋ยวผมแก้ที่ตัวนี้นะครับ ตัวอื่นลบก่อนครับ เข้าไปแก้ตัวนี้เป็นมากกว่า มากกว่า enter ยี่สิบ ก็น้อยกว่า ห้าสิบ ก็เพราะฉะนั้นไม่ไม่ yes แน่ ไม่ตรงตามเงื่อนไขแน่ เป็น no แน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวลองลองเข้ามาดู อ่า เห็นจะเห็นว่ามีที่ตรงตามเงื่อนไข ตรงตามเงื่อนไขเนี้ยอยู่ สาม อัน ก็มันจะแสดง yes ออกมานะครับ แสดง yes ออกมา หรือกรณีนี้อย่างเช่นตัวนี้เป็น ห้าสิบ นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าที่ตรงตามเงื่อนไขนี่มีมีเป็นแค่ เจ็ดสิบ เก้าสิบห้า และ ห้าสิบห้า ที่มากกว่า ห้าสิบ นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราใส่ตัวนี้เข้าไป ไปเป็นตัวนี้เข้าไปนะครับ เป็นมากกว่าหรือเท่ากับ เพิ่มเพิ่มแค่เท่ากับไปตัวเดียวนะครับ เอาใหม่ ลบสูตรใหม่ครับ แล้วก็ไปแก้ที่ตรงนี้ เป็นใส่เท่ากับเข้าไป enter นะครับ ลองดูนะเพื่อเราลากมาเกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อก่อน yes มีแค่ สาม ตัวนี้นะครับ คือ เจ็ดสิบ เก้าสิบห้า ห้าสิบห้า ตอนนี้มี ห้าสิบ เข้ามาด้วย เพราะว่าตัว ห้า ตัวเซลล์นี้เซลล์นี้ ห้าสิบ ครับ มันเขาถามเขาตัวนี้เข้าวิ่งมาดูที่เซลล์นี้ก็คือว่า ห้าสิบ เนี่ย มันมากกว่าหรือเท่ากับ ก็คือมันไม่ได้มากกว่า แต่มันมีมีติดเท่ากับอยู่ ก็คือมันยังเป็นค่าเท่ากับ ก็แสดงว่ายังอยู่ในเงื่อนไขนี้ ตรงตามเงื่อนไขมันก็เลยแสดง yes แค่นั้นเองครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้แทนที่ตรงนี้เราจะถ้าหากว่ามีเครื่องหมายลักษณะคำพูดแบบนี้นะครับ มีฟันหนูอยู่ตรงนี้ข้างบนเนี่ยเขาจะให้แสดงเป็นลักษณะของคำเป็นตัวเลขหรือเป็นตัวอักษรก็ได้นะครับ ที่อยู่ภายใต้เนี่ยเขาจะมาโชว์ตามนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราต้องการให้เป็นการคำนวณก็ได้นะครับ อย่างเช่นว่าเดี๋ยวผมกำหนดใหม่นะครับผมกำหนดใหม่จะได้เห็นว่าจริงๆแล้วมันสามารถใช้งานได้หลากหลาย เป็นการคำนวณก็ได้ หรือเป็นอะไรได้หลายๆอย่างเลยครับ หรือมี function อื่นมาซ้อนอีกทีก็ยังได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับนี้เป็นแบบเอาง่ายๆแล้วกัน เอาตรงนี้เป็นน้อยกว่าบ้าง น้อยกว่า ถ้าตัวนี้น้อยกว่าตัวนี้ ให้เท่ากับให้ตรงนี้เอาเครื่องหมายคำพูดออกไปเลย ให้เป็นการคำนวณแทน ให้เท่ากับ บี สี่ อ่าคูณด้วยสองแล้วกันอ่า enter อืม ปึ๊บ แต่ถ้ามัน มันไม่น้อยกว่าตัวนี้อ่า มันไม่น้อยกว่าตัวนี้ ก็ให้มัน no เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้สังเกตว่า ยี่สิบ น้อยกว่า ห้าสิบ มันเลยตรงตามเงื่อนไขพอตรงตามเงื่อนไข ก็ คูณเลยครับ เท่ากับค่านี้คูณด้วยตัวสองเลยก็ออกนี้ แต่ว่าพวกนี้เนี่ยมันเกินกว่า ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ เกินกว่า ห้าสิบ พอเกินกว่า ห้าสิบ ไม่ตรงตามเงื่อนไข ก็ไม่ต้องเป็นเซลล์ เจ็ดสิบ เนี่ย ค่า เจ็ดสิบ คูณด้วยสอง มันก็ออกมาออกเป็น no ครับ นี่คือลักษณะการใช้งานเบื้องต้นนะครับ การใช้งานเบื้องต้นของ function if ซึ่งเป็นลักษณะ function ที่มีเงื่อนไขเดียว แล้วก็ output สองอย่าง คือ output output แบบที่ตรงกับไม่ตรงตามเงื่อนไข แต่ในทางปฏิบัติจริงๆ แล้วมันจะมี เงื่อนไขหลายเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขหลายเงื่อนไข แล้วก็ output มีหลาย ๆ อย่างให้ให้ออกมาอย่างเช่นเอาไป ทำเป็นตัดเกรดอะไร ซึ่งผมเดี๋ยวผมจะแสดงตัวอย่างใน อี พี ที่ สิบสอง นะครับ อี พี ที่ สิบสอง อี พี ที่ สิบสาม ต่อไปนะครับ ซึ่งจะแสดงละเอียดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เป็น basic นะครับ เป็นเป็นลักษณะสูตร function if แบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวลอง ศึกษาดูแล้วก็ลองเข้าไปดูต่อใน อี พี ที่ สิบสอง ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ฝากทุกท่าน ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชม clip ใหม่ๆ และใน Chill Trick Channel ของเรายังมี clip ที่น่าสนใจอีกหลาย clip ให้รับชมกันครับ เจอกันใหม่ใน clip หน้า ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ